ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกๆท่านนะครับเนาะเมื่อนี้พบกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับเนาะ หลังจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีฝนตก เกือบทุกพื้นที่นะครับเนาะกับบางพื้นที่ก็อาจที่ว่าตกนะครับเนาะแล้วก็ดีขึ้นกันนะครับฝนตกลงมาก็ เฮ็ดให้พื้นดินชุ่มฉ่ำนะครับเนาะแต่ว่าหลังจากฝนตกลงมานี่ก็ คือมีภัย ของอ้อยนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ก็คือแมงนูนหลวงนะครับเนาะแมงจีนูนหลวงภาษาบ้านเฮานะก็ได้ ก็เป็นศัตรูอ้อยที่ตัวฉกาจเลยนะครับสำหรับท่านเกษตรกรที่ปลูกอ้อยใหม่ที่ยังบ่รู้จักนะครับว่า อ้อยที่ตายเป็นย่อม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 น่ะมันเกิดจากสาเหตุที่ไหน นี่แหละครับ นี่ก็คือการ เกิด จากแมงกินนูนหลวงนะครับ ที่เขาเข้าไปกัดกินรากอ้อยหรือว่ากออ้อยนะครับเฮ็ดให้อ้อยเขาแห้งตายลงนะครับเนาะเกษตรกรท่านใดที่มีอาการแบบนี้นะครับเนาะเขามารับชมได้เลยนะครับเนาะท่านผู้ที่ปลูกอ้อยใหม่ยังบ่รู้สาเหตุว่าอ้อยที่ตายเป็นย่อมๆน่ะ เกิดจากสาเหตุใดแล้วก็มีวิธีป้องกันแบบจังใดนะครับเนาะ เดี๋ยวเขยอุดรก็สิมาเล่าสู่ฟังนะครับเนาะ นี่ก็จากสำนักงานควบคุมและ วัสดุการเกษตรนะครับเนาะก็หลายพื้นที่นะครับเนาะสำนักงานควบคุม ก็หลายๆแหล่งเขาก็ได้แจ้งออกมาให้วิธีป้องกันนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาใหม่แบบนี้ทำให้แมงกินนุนหลวงนี่แพร่พันธุ์หลายนะครับเนาะ มีวิธีป้องกันและกำจัดจังใดพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมได้เลยนะครับเนาะ ครับหลังจากสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ อากาศร้อนแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ และฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เตือนผู้ปลูกอ้อยในระยะแตกกอหรือว่าปลูกใหม่นะครับ รับมือกับ แมงกินูนหลวงนะครับ แมงนูนหลวงนะครับนั่นเองนะครับ ตัวหนอนของแมงนูนหลวงน่ะเข้ากัดกินรากอ้อยนะครับ เป็นอาหารนะครับ อาการเริ่มแรกของอ้อยที่ถูกทำลายจากแมงนูนหลวงก็คือนะครับ ใบอ้อยจะมีสีเหลือง ต่อมาใบอ้อยจะแห้งตายมากผิดปกตินะครับ ในที่สุดอ้อยก็จะแห้งตายไปทั้งกอนะครับ เริ่มแรกเนี่ยมันจะกัดกินแค่ต้นเดียวนะครับ เป็นพอกัดไปเรื่อยๆ ก็จะ ล้มตายไปทั้งกอนะครับ กออ้อยที่ถูกหนอน เข้าทำลายน่ะ จะดึงออกมาจากพื้นดินได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่รากของอ้อยเนี่ยเขาถูกทำลายไปหมดแล้ว ก็ทำให้เราสามารถไปถอน หรือว่าดึงขึ้นมาน่ะ อ้อยจะขึ้นจากดินง่าย ๆเลยนะครับ เพราะว่ารากเขาถูกทำลายไปหมดแล้ว การเข้าทำลายอ้อย จะปรากฏเป็นหย่อมๆนะครับ ไม่ได้แพร่กระจายไปทั้งไร่ พื้นที่ใดเป็นที่พื้นที่ค่อนข้างลุ่มเมื่อฝนตกมีน้ำขัง แมงนูนหลวงจะเข้าทำลายน้อยนะครับ ย้ำนะครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะ แมงนูนหลวงเนี่ยเขาจะเข้าทำลายได้น้อย แต่ถ้าอ้อยปลูกในที่ที่ดอนนะครับ ที่ดอนหรือว่าที่สูงสูงขึ้นมาหน่อย อ้อยจะถูกทำลายมากนะครับ อ้อยกอใดน่ะที่ถูกหนอนของแมงนูนหลวงเข้าทำลายนะครับ เพียง1ตัวต่อกอนะครับ จะทำให้อ้อยกอนั้นตายไปทั้งกอได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ตายทั้งกอจะทำให้ผลผลิตของอ้อยเนี่ย ค่อยๆลดลง จนเก็บผลผลิตไม่ได้เลยนะครับ แนวทางป้องกันและแก้ไข แมงนูนหลวงก็คือนะครับ เนื่องจากแมงนูนหลวงนะออกเป็นตัวเต็มวัย ของตัวเต็มวัยของแมงกินูนหลวงนะแค่ปีละครั้งนะครับนะวิธีการที่ดีที่สุด ในการป้องกันและกำจัดก็คือนะครับ การเก็บตัวเต็มวัยมาทำลายก่อนที่ตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะเข้าไปวางไข่ในพื้นดินนะครับ โดยเริ่มจับเมื่อฝนตกครั้งที่สองนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำเกษตรกรนะครับ ฝนตกครั้งที่สองนะครับ เริ่มเก็บ ตัวเต็มวัยของเขาเนี่ยได้เมื่อฝนตกครั้งที่สองนะครับ จับตัวเต็มวัยของเขาได้ออกมาทำลายนะครับ โดยวิธีการใช้ไม้ตีไปตามกิ่งไม้ต้นไม้หรือว่าปีนขึ้นไปเขย่า ให้ตัวเต็มวัยเขาตกลงมานะครับ ขณะผสมพันธุ์นะครับ ใช้เวลาจับประมาณวันละ 30 นาทีนะครับ เริ่มจากประมาณ 6 โมงเย็นจนถึงประมาณเวลา 1 ทุ่ม หรือว่าเวลาพลบค่ำนะครับ และจับต่อเนื่องกันเป็นเวลาประมาณ 15-20 วันนะครับ เริ่มจับแมงกินูนหลวงนะครับ หรือเวลาพลบค่ำนะครับ เดินในแปลงน่ะ จะพบดินเริ่มแตกแยกเหมือนว่าจะมีเมล็ดพืชงอกขึ้นมาจากดินน่ะ นั่นก็คือแมงนูนหลวงนะครับเขาเริ่มจะขุดออกจากมาจากพื้นดินนะครับ เดินในแปลงและขุดดินบริเวณที่มีรอยแยกรอยแตกนะครับ จะได้แมงนูนหลวงน่ะปริมาณมากเลยนะครับ วิธีนี้จะช่วยการ ลดประชากรของแมงนูนหลวงได้มากเลยนะครับ 1 อ้อยปลูกใหม่ทำการป้องกัน กำจัดด้วยวิธีผสมผสานได้แก่นะครับ 1 ทำการป้องกันกำจัดด้วยการไถพรวนดินหลายๆ ครั้งนะครับ เพื่อทำลายไข่ตัวหนอนและดักแด้ที่อยู่ในดินนะครับ และเก็บตัวหนอนดักแด้ของแมงนูนหลวงตามรอยไถก่อนจะปลูกอ้อยด้วยนะครับ 2 จับตัวเตรียมไว้ของแมงนูนหลวงนะครับ ป้องกันการ กำจัดด้วยสารเคมีควรจะใช้วิธีการป้องกัน จะให้ผลดีกว่าการกำจัดนะครับ เพราะเมื่อหนอนตัวแล้วการใช้สารฆ่าแมลงเนี่ยจะได้ผลน้อยลงนะครับ หรือไม่ได้ผลเลยนะครับ ระยะเวลาใช้สารฆ่าแมลงที่เหมาะสมก็คือระยะหนอนเริ่มฟักออกจากไข่นะครับ สารฆ่าแมลงที่ใช้ได้ผลก็คือ ฟริโฟนินนะครับ 5% SC นะครับ อัตรา 80 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ หรืออัตรา 320 มิลลิลิตรต่อไร่นะครับ พ่นบนท่อนพันธุ์อ้อยพร้อมปลูก แล้วกลบดินฝังนะครับ 2 อ้อยระยะแตกกอ 1 นะครับ ให้จับตัวเต็มวัยของแมงนูนหลวงนะครับ 2 อ้อย ระยะแตกกอนะครับ 1 ให้จับไอตัวเต็มวัยของแมงนูนหลวงนั่นเองนะครับ 2 ป้องกันโดยใช้สารนะครับ ใช้สารเคมีสารฆ่าแมลงที่ใช้ได้ผลก็คือ ฟิโฟนิน 5% SC นั่นแหละครับที่ผมพูดไปนะครับ อัตรา 80 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ให้เปิดหน้าดินออกทั้ง 2 ด้านนะครับ วิธีการพ่นสารเคมีก็คือ เราไถแหวกดินออกทั้ง 2 ด้านนะครับ ของแถวอ้อยนะครับ ห่างจากกออ้อยประมาณ 8 นิ้วนะครับ แล้วฉีดพ่นสารฆ่าแมลงไปตามรอย ไถแยกที่เราไถเปิดไว้นะครับ พอฉีดพ่นเสร็จแล้วเอาดินไถกลบคืนไว้ที่เดิมนะครับ หรือใช้ เครื่องผ่าตอแล้วใช้สารฆ่าแมลง ฉีดพ่นในร่อง ในรอยผ่ากอนั้นนะครับนะ ครับนี่ก็คือจาก ความรู้ที่จากไอ้นักวิชาการด้านการเกษตรนะครับ ก็ได้แชร์ประสบการณ์มาแล้วเขยอุดรก็เลยถือโอกาสได้นำคลิปนี้มาให้กับ นำเสนอให้แก่พ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ